สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่นนะครับ เป็นบ้านกล่องนะครับ โอเค อันนี้แยกส่วนออกมา อันนี้เรายังไม่ได้ระบายสีนะ
นี่มีหลายลายเป็นการ์ตูนข้างในนะคะ
เดี๋ยวป๊าป๊าดูก่อนว่า
ประกอบเป็นบ้านก่อน อุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างคะป๊าป๊า
มีกระดาษเป็นกำแพง
มีบ้านมีกระดาษเป็นกล่อง มีปากกาด้วยนะ ปากกาสีสี
นี่เหรอ
นี่ ปากกาเป็นแบบนี้สีสี
ปากกา
ปากกาครับ
ปากกากา
มีสีอะไรมั่งครับอาจารย์ถอยหลังมาหน่อย
สีม่วง
ถอยหลังมาหน่อยมองไม่เห็นหน้าลูก
สีแดง
ครับ
สีเขียว
มันต้องระบายสีก่อนไหม
ไม่ค่ะ ตั้งก่อนแล้วก็ระบายเหมือนให้ลูกอย่างนี้ค่ะ
สีส้ม
อ๋อ
นี่นะคะ
สีฟ้า
390 บาท
สีแดง
นี่
สีแดง
สีแดง
สีแดงครับ
กัน
แกะกัน มาดูก่อนว่าประกอบยังไง
แกะไม่ได้
มาแม่แกะให้มาลูกมา
ให้มันมีแกะ
แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ครับ
ว้าว
เดี๋ยวก่อนสิลูกป๊าป๊าประกอบก่อน ป๊าประกอบให้ ใช่ไหม
อ่ะแล้วชาหากล้องก่อน นั่งยองๆลูก พูดด้วยว่า เดี๋ยวราชาประกอบบ้านเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ
นี่ นี่จัดการ
โอเค ป๊าระบายจะเสร็จนะ
โกโก้ สีแดง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าระบายอันนี้เสร็จก่อนแล้วชาระบายล้ออันนี้ก่อน ใส่เบอร์5ให้ เบอร์5นะอันนี้เบอร์5ป่ะ เบอร์5
เย้
นี่เบอร์4นะ แล้วชาระบายมาล้อน้ำเงินเบอร์4แล้ว ระบายเบอร์4อันนี้ พอแล้วอันนั้นพอแล้ว ระบายอันนี้เบอร์4สีแดง
เอาสีเขียว
สีเขียวสีเขียว ระบายล้อ ป๊ ระบายเลขให้ ไม่ต้องกดแรงลูกเบาๆเบอร์4
กดแรง
กดเบาๆ เปลี่ยนสีไหม สีชมพูอ่ะ สีชมพูไป ปิดก่อน
ปิดดัง
สีแดง มีสีส้ม มีสีส้ม ส้ม ระบายร้อนนี้ อันนี้ไม่หมดเลย ส้ม
ไป เอ้า
ส้ม ส้ม เลขหนึ่งใช่ไหม
เลขหนึ่ง
สีส้มเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
อันนี้เลขอะไร
เลขสอง
เลขสอง อันนี้เลขอะไร สองแล้วอะไร
36
2 3 6 2 4อ่ะ2 4 8ใช่ไหม นี่เป็นช่มเป็นช่ม เป็นช่ม เป็นช่ม เป็นช่ม
เย้
เย้
ต่อไป
ช่มต่อไปสีอะไร
สีฟ้า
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 สีฟ้าทาตรงไหน ตรงไหนมั่งสีฟ้า
ตัวนี้
ตรงนี้อ่ะ โอเค สีฟ้าทาตรงนั้นนะ สีชมพู สีชมพู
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 โอเค
ชมพู
ตอนนี้น้องรชากำลัง ประกอบบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็ กำลังทาสีให้กับตัวบ้านอยู่ ซึ่งในอุปกรณ์มานะครับ ก็จะมีอยู่ค่อนข้างครบนะครับ ก็จะมีตัวบ้านมีหลังคา
ลังกา
มีสีมาให้ด้วยนะครับ สีมาให้อยู่ประมาณ6สี ก็จะเป็นสีเขียว สีส้ม สีแดง เอาสีอะไรครับ สีนี่สีอะไร
ที่ ไม่รู้
สีชมพู ใช่ไหม
ใช่
ใช่งั้นทาต่อครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอยู่ว่า อุปกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้รชาทาสีอะไรอยู่ จริงๆแล้วสีค่อนข้างครบนะครับ ตอนนี้รชาทาสีสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอน เสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เราทาสีเสร็จกันแล้ว ติดตามกันได้เลย